หนองกุงน้ำใส ผ้าไหมล้ำค่า ศาสนาแกนนำ เลิศล้ำอ้อยหวาน เกษตรผสมผสาน หมู่บ้านสมานสามัคคี สามห่วงสองเงื่อนไขเป็นศักดิ์ศรี ประเพณี 12 เดือน
สวัสดีครับ ครับกับผมนายทองสาชาติแพงตากำนันตำบลหนองศรียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนจิตอาสาบ้านหนองกุงตำบลหนองศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี ชุมชนของเราเป็นชุมชนพื้นที่ราบสูง มีหนองน้ำหนองกุงหนองห้อมป่าโจดและลำห้วยเสือเต้นเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน มีจำนวนพื้นที่ 2,500 ไร่ ประชากร 852 คน คนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในการดำเนินชุมชน จิตอาสาบ้านหนองกุง ดังที่ท่านจะเห็นผลงานเชิงประจักษ์สามารถทำได้จริงและขยายผลดังนี้ การนำความรู้มาส่งเสริมขยายผลในชุมชน มีการวางแผนวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน การสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน การนำความรู้ ด้านจิตอาสามาส่งเสริมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต การนำความรู้ด้านจิตอาสาส่งเสริมรณรงค์ป้องกันภัยจากยาเสพติด การนำความรู้ด้านจิตอาสาส่งเสริมการบริหารจัดการขยะในโครงการธนาคารกองทุนขยะ การนำความรู้ด้านจิตอาสามาส่งเสริมบริหารจัดการการลดต้นทุนการผลิต การนำความรู้ด้านจิตอาสาส่งเสริม ให้รู้จักการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเส้นไหม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากธรรมชาติ ผลการดำเนินงานที่ประจักษ์ รางวัลโล่พระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขปี พ.ศ. 2556 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบดีเด่นระดับจังหวัดปี พ.ศ. 2560 รางวัลหมู่บ้านสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ปี พ.ศ. 2560 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับเขต ตามโครงการคัดเลือกบ้านดีเด่นบ้านสวยเมืองสุขประจำปี พ.ศ. 2561 ได้รับคัดเลือกเป็นชุมชนนวัตวิถีสู่การท่องเที่ยวเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีแห่งแรกของอำเภอโนนสะอาด รางวัลชนะเลิศชุดการแสดงกองเชียร์ส้มตำงานดอกอ้อยบานติดต่อกัน 5 ปีซ้อน โล่รางวัลชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบจังหวัดอุดรธานีปี พ.ศ. 2561 รางวัลชนะเลิศชุมชนจิตอาสาดีเด่นปี พ.ศ. 2564 จากสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี และรางวัลชนะเลิศชุมชนจิตอาสาดีเด่นปี พ.ศ. 2564 จากสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มภูธานี การสร้างความรู้ความเข้าใจมีจิตสานะที่พร้อมอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมตลอดจนมีการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ทำให้ประชาชนในชุมชนเกิดความรักความสามัคคี จิตอาสาดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอให้เกิดการรวมพลังของจิตอาสาพัฒนาโดยปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทุกวันที่ 27 ของเดือน ชุมชนร่วมแรงร่วมใจการทำถนนเพื่อน้องณโรงเรียนบ้านหนองกุงตำบลหนองศรีอำเภอโนนสะอาดมีการจัดกิจกรรมคิดบ่ออกบอกจิตอาสาของชุมชนทุกวันที่ 7 17 27 ของเดือนมีการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อลดความรุนแรงของกระแสน้ำจิตอาสาร่วมกันปลูกต้นไม้และปรับปรุงภูมิทัศน์ในวันสำคัญต่างๆ ชุมชนจิตอาสาบ้านหนองกุงและชุมชนใกล้เคียงตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมร่วมกันถือปฏิบัติคัดลอกทำความสะอาดแหล่งน้ำปีละ1 ครั้ง มีการรวมพลังสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนเป็นประจำทุกปีมีการรวมพลังมอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จิตอาสาออกเยี่ยมช่วยเหลือให้กำลังใจผู้สูงอายุ ชุมชนจิตอาสาบ้านหนองกุงมีการขยายผลดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริปลูกหญ้าแฝกปอเทืองถั่วลิสง การนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนสร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรมและสามารถต่อยอดได้เช่นการยกระดับรายได้ของครัวเรือนมีกลุ่มอาชีพเพิ่มขึ้นชุมชนของเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 ปลูกผักครัวเรือนละ 5 ชนิดจากพลังบวรขอให้เกิดความมั่นคงได้น้อมนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 โครงการ 9101 ส่งเสริมลดต้นทุนและปัจจัยการผลิตทางการเกษตรผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในการปลูกพืชต่างๆได้น้อมนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้าพระคุณสินีนาถพิราชกัลยาณีโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังให้แก่ผู้ที่ออกมาจากเรือนจำชุมชนจิตอาสาบ้านหนองกุงมีอัตลักษณ์จากการทอผ้าที่เป็นผ้าใบตองกุงลายดอกอ้อยบานลายขอซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ได้มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมผลิตภัณฑ์จากเส้นไหมการทอผ้าฝ้ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนใกล้เคียงและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน งานด้านจิตอาสาที่ชุมชนได้รับการยกย่องในการดำเนินงาน พลังจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจสร้างบ้านผู้ยากไร้ได้รับการยกย่องชุมชนต้นแบบ โครงการชุมชนจิตอาสาร่วมใจป้องกันภัยไข้เลือดออกการกำจัดลูกน้ำยุงลายได้รับการยกย่องชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบจังหวัดอุดรธานีได้รับการยกย่องตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่นบ้านสวยเมืองสุขประจำปีพ.ศ. 2560 ได้รับการยกย่องตามโครงการประกวดหมู่บ้านชุมชนสะอาดประจำปี 2560 ได้รับการยกย่องเป็นชุมชนหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบในการบริหารจัดการจิตอาสาชุมชนเพื่อพึ่งตนเองได้ โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ชุมชนใช้3เสาหลักบ้านวัดโรงเรียนหรือพลังบวรในการบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของชุมชนและเครือข่าย มีความเป็นประชาธิปไตย ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนา การกำหนดกฎกติกาหรือธรรมนูญของชุมชน เช่นในวันขึ้นหรือวันแรม15 ค่ำห้ามใช้แรงงานสัตว์ให้ถือเป็นวันหยุดของชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ขอเจริญพรอาตมาภาพพระชินกรชินกโร เลขานุการวัดจอมมณีบ้านหนองกุงการจัดกิจกรรมต่างๆของทางบ้านวัดโรงเรียนตามหลักพลังบวรทางวัดได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆซึ่งได้รับ การสนับสนุนจากทางชุมชนซึ่งเป็นจิตอาสาและสิ่งนี้จะปลูกฝังไปจนถึงเยาวชนคนในชุมชนต้องขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาที่ท่านทั้งหลายได้เข้ามาร่วมกันทำจิตอาสาพัฒนาวัดของเราชุมชนของเราโรงเรียนของเราให้ดีขึ้นและจะเป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจในอนาคตต่อไปขอเจริญพร
ดิฉันนางสาวดวงเดือนแสนคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุง มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมที่ทางชุมชนจิตอาสาลงมาช่วยพวกเรา กิจกรรมที่เห็นชัดเจนก็คือกิจกรรม สวนผักพลังบวร นี่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันของชุมชน บ้านหนองกุงโดยแท้จริง โรงเรียนเป็นเพียงแค่พื้นที่ ชุมชนลงมาเป็นแรงทางวัด ทางทีมผู้นำมาเป็นกำลังนะคะในการช่วยกัน แปลงพื้นที่ในโรงเรียนให้เป็นสวนผักปลูกผักให้ ชุมชนได้ใช้บริการ และก็ให้เด็กๆได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้
ค่ะดิฉันนางดวงจันทร์เครือชารีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรุงศรีรู้สึกประทับใจมากในการได้รับการช่วยเหลือจากทีมจิตอาสาบ้านหนองกุงที่ให้การช่วยเหลือในเรื่องของการประสบน้ำท่วม โดยท่านได้ระดม จิตอาสาทีมจิตอาสาเข้าไป ดำเนินการแก้ปัญหาการปิดทางน้ำเข้าประตูสองข้างแล้วก็เจาะ ท่อระบายลงสู่หนองน้ำของหมู่บ้านทำให้เกิด การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเพราะหลัง
งานจิตอาสาทำแล้ว มีความสุข แล้วก็เราทำจากหัวใจของเราค่ะ
จากการที่ชุมชนของเราได้ขับเคลื่อนและขยายโครงการจิตอาสาพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ 10 และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในชีวิต โดยจิตอาสาในชุมชนได้ตั้งปณิธานด้วยพลัง เราความทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ มีจิตสาธารณะมีรากฐานความเป็นประชาธิปไตย มีความรัก ความสามัคคี ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมแห่งความเข้มแข็งอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป สวัสดีครับ